สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ วันนี้บอสมีรถเข้าใหม่เข้ามาที่เต็นท์วินัยออโต้คาร์สี่ล้อบรรทุกไม่ติดเวลาครับคันนี้เป็น ISUZU NLR หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับคันนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับกระจังหน้าตัวใหม่แล้วนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกกระจกไฟฟ้า Airbag เซ็นทรัลล็อกนะครับผมคันนี้ก็ลงเอ่อเป็นล้อนะครับผมเป็นล้อแม็ก ล้อแม็กป้ายแดงเลยคันนี้นะครับผม ก็เทียบเท่ากระทะผ่าเลยนะครับ เพราะว่าใช้ไซส์ยางเดียวกันนะครับ ลง เอ็กซ์ ซี ดี ยางสวยๆให้ สี่ เส้นเรียบร้อยแล้วครับ มาพร้อมกับกระบะ สามเมตรห้าสิบ นะครับผมเสริมคอกให้เรียบร้อยนะครับ มีราวรูดผ้าใบนะครับกันผ้าใบขาดให้เรียบร้อยนะครับผมกรอบไฟสแตนเลสนะครับ ทุกอย่างนะครับบ้านท้ายนี่คือของใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะนะครับผมเราสร้างใหม่ขึ้นมือหนึ่งยังไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ คุณลูกค้าลูกค้าก็สามารถเอาไปใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ เป็นป้ายเล็กไม่ติดเวลานะครับ ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบขับขี่ธรรมดาสามารถขับขี่ได้นะครับผม เข้าออกนอกเมืองได้สะดวกนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ ภายในก็สมบูรณ์ครับคุณลูกค้านะครับเบาะเบอะฝ้าแผงประตูนะครับคอนโซลคอนโซล ระบบไฟทั้งคันนะครับแอร์วิทยุอะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ อ่าไมล์คันนี้แสนห้านะครับผมเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอยู่แล้วนะครับ common rail นะครับ common rail สามพันซีซีร้อยสามสิบแรงม้า ช่วงล่างของเขาจะเป็นช่วงล่างแหนบหน้านะครับแหนบหลังเพลาลอยนะครับ ช่วงหน้าก็จะมีโช้คกันสะบัดนะครับ แล้วก็กันโคลงให้เรียบร้อยมาจากโรงงานเลยนะครับ หัวเบามากนะครับ เครื่องยนต์ของเขาก็จะไม่มีฝาครอบเครื่องนะครับ ผมออกมาจากแบบนี้เลยนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับ แหนบเนิบอะไรพวกนี้ก็เดิมๆหมดเลยนะครับคัสซีเดิมๆทั้งคันนะครับผม รถพวกนี้เราปรับสภาพให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้งานได้ทันทีนะครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ เช็คระบบช่วงล่างอะไรพวกนี้ให้หมดแล้วนะครับผม ถ้าลูกค้าชอบเป็นตู้ทึบตู้แห้งนะครับ หรือว่าจะเป็นกระบะธรรมดาไม่เอาคอกก็สามารถบอกเราได้นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนให้อยู่ในสไตล์ของลูกค้า หรือว่าให้อยู่ในการใช้งานของลูกค้าได้เลยนะครับผมลูกค้าสาสามารถเข้ามาปรึกษาพูดคุยนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เข้ามาสอบถามได้เลย เต็นท์ของเราตั้งอยู่ที่นิมิตใหม่ สามสิบแปด ติดถนนใหญ่นะครับ มองเห็นง่ายชัดเจนนะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ